สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์กันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยนะครับ เราไปเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษกันก่อนเลยครับ โคเวนที่เสมอแบ็กพูลไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ดาร์บี้เอาชนะด้านฮัลซิตี้ไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง ฟูแล่มเอาชนะด้านมิวอลไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ ลูตันทาวน์เอาชนะบาร์นลีย์ไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง และสโต๊กซิตี้เอาชนะด้านสวอนซีไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกา สอง ของเยอรมัน คาสคูพ่ายกับทางด้านซานเฮาเซนไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษ วิมเบิลดันพ่ายกับทางด้านโรเตอร์แฮมไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง เอ็กลินตันเอาชนะทางด้านออกฟอร์ดยูไนเต็ดไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ เชอร์เนมเอาชนะทางด้านซันเดอร์แลนด์ไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง คูอเล็กซานดราพ่ายกับทางด้านพีมัตไป หนึ่ง ประตูต่อ สี่ ดอนคาสเตอร์พ่ายกับทางด้านอิสวิตไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง พีวูดเสมอมิตัสคินดอนไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง จิลลิงแฮมเอาชนะด้านแคมบริดจ์ยูไนเต็ดไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ลิงคอนเอาชนะด้านมอร์แคมไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง พอร์ตสมัธเอาชนะไบรตันไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง เชฟเวนเดย์เอาชนะด้านวีแกนไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ วีคอมเสมอชูบิลลี่ไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ และทางด้านโบตันเอาชนะด้านชาลตันไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลเฟรนช์คัพของฝรั่งเศส โมนาโกเอาชนะด้านอาเมียงครับไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ ในรอบ แปด ทีมสุดท้าย ทำให้โมนาโกได้ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เมื่อคืนมีเตะ สาม คู่ครับ เวสต์แฮมเอาชนะด้านวัตฟอร์ดไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ นิวคาสเซิลเอาชนะด้านเอเวอร์ตันไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง และทางด้านเบิร์นลีย์ครับเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง สรุปตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ครับ เวสต์แฮมอันดับที่ สี่ ครับ ยี่สิบสี่ นัด สี่สิบ แต้ม แมนยูอันดับที่ ห้า นะครับ ยี่สิบสาม นัด สามสิบเก้า แต้ม ไปดูในโซนท้ายตารางกันบ้างนะครับ โซนท้ายตารางก็จะมีทางด้านของเอเวอร์ตันอันดับ สิบหก ครับ ยี่สิบเอ็ด นัด มี สิบเก้า แต้ม นิวคาสเซิลอันดับ สิบเจ็ด ครับ ยี่สิบสอง นัด มี สิบแปด แต้ม ส่วนเบิร์นลี่อยู่อันดับที่ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ นัด สิบสี่ แต้ม <coughs> ไปต่อกันที่ผลฟุตบอล โกปาเดเลของอิตาเลียรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ อินเตอร์มิลานครับ เอาชนะด้านของโรม่าไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นไงกันบ้างนะครับ หากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ